ในวงการพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาทุกนิกาย ต่างยอมรับและยกย่องให้หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ เป็นพระสุปฏิปันโน ผู้ประเสริฐด้วยศีล สมาธิ สติ ปัญญา และนิพพาน ยุคหลวงปู่มั่นเป็นยุคบุกเบิกในกรรมฐานอย่างจริงจัง ด้วยการเดินท่องเที่ยวธุดงค์แสวงหาที่สงัด เจริญภาวนาตามป่าตามเขา ที่เต็มไปด้วยอันตรายในทุกย่างก้าว อุปสรรคด่าหน้าเข้ามาทุกรูปแบบ แต่ท่านหาได้ท้อถอยไม่ แล้วท่านก็สามารถผ่านทะลุกองกิเลสไปได้สมความตั้งใจ ความงดงามในวัดปฏิบัติของท่าน จึงได้รับความเลื่อมใสศรัทธา ในหมู่พระภิกษุสงฆ์สามเณร และอุบาสกอุบาสิกามากมายทั่วแผ่นดินไทยและต่างประเทศ พระลูกศิษย์ของหลวงปู่ แต่ละองค์ล้วนมีความวิริยะอุตสาหะ ในการเจริญภาวนา เพื่อก้าวข้ามวัฏฏะสงสาร ที่ประสบความสำเร็จในอริยมรรคอริยผล จนได้รับความเลื่อมใสศรัทธา จากมวลมหาชนก็มีมากเช่นกัน หลวงปู่ฝั้น อาจาโร ศิษย์รุ่นที่3ของหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ผู้เคี่ยวกล่ำอยู่กับการเจริญภาวนา ทั้งกลางวันกลางคืน โดยยึดเอาป่าเขาและเถื่อนถ้ำเป็นที่ปฏิบัติธรรม จากป่าโน้นสู่ป่านี้ จากเขาลูกโน้นสู่เขาลูกนี้ ในการทำสงครามกับกิเลส จนสามารถข้ามพ้นไปได้อย่างน่ายกย่องเลื่อมใสศรัทธา ถ้าพูดถึงประสบการณ์แล้ว หลวงปู่ฝั้นมีเรื่องราวจากป่ามาเล่าให้ฟังมากมาย ล้วนน่าพรั่นพรึงและน่าตื่นเต้น นอกจากประสบการณ์แล้ว หลวงปู่ท่านยังได้สร้างความมหัศจรรย์เหลือเชื่อ จนเลื่องลือเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ หลวงปู่ฝั้น อาจาโร ท่านเกิดในครอบครัวของโยมพ่อเจ้าชัยกุมาร และโยมแม่นุ้ยสุวรรณรงค์ ซึ่งได้ย้ายที่ทำมาหากินไปหลายแห่ง ทำนองว่าที่ใดดินดีน้ำชุ่มป่าชุมก็ไปที่นั่น แห่งแรกคือบ้านม่วงไข่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ต่อมาได้ย้ายปักหลักทำมาหากิน ที่บ้านบาททอง ซึ่งอยู่ไม่ห่างกันเท่าใดนัก ครอบครัวของหลวงปู่ฝั้น ไม่ว่าจะย้ายไปที่ใด โยมพ่อของท่านก็มักจะได้รับการแต่งตั้งจากคนในหมู่บ้าน ให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน เนื่องจากท่านเป็นผู้มีเมตตาบารมีพอสมควร พอท่านอายุมากขึ้น โยมพ่อได้พาไปฝากเรียนหนังสือที่วัดโพชัย บ้านม่วงไข่ ครูผู้สอนคือครูหุ่นชัยชมพู และพระอาจารย์ตัน วุฒิสาร วิชาที่เรียนในยุคของหลวงปู่ คือวิชาอักษรสมัย และมูลบทบรรพกิจเล่ม1และเล่ม2 เป็นแบบเรียนที่ทันสมัยที่สุดในสมัยนั้น ใครที่เรียนจบหลักสูตรดังกล่าวนี้แล้ว ถือว่าเป็นผู้มีความรู้แตกฉาน เข้ารับราชการได้ ด้วยความฝันที่อยากรับราชการ โยมพ่อของท่านจึงได้ฝากไปอยู่กับพี่สาวและพี่เขย เริ่มแรกได้เข้าฝึกงานเป็นเสมียนอำเภอ เพื่อรอรับการบรรจุเป็นข้าราชการต่อไป ในช่วงที่เป็นเสมียนฝึกงานอยู่ที่อำเภอนี้เอง หลวงปู่ได้พบกับเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดหลายครั้งหลายหนของคนที่ทำงานราชการ กล่าวคือ เวลาที่พี่สาวและพี่เขยให้นำปิ่นโตอาหารไปส่งให้กับนักโทษการเมือง คือพญาณรงค์เจ้าเมืองขอนแก่น ที่ต้องโทษฆ่าคนตาย จึงถูกคุมขังตามกบินเมือง นอกจากท่านเจ้าเมืองแล้ว ยังมีข้าราชการอื่นๆ เช่น นายวีรพงษ์อุปพงศ์ปลัดซ้าย และต่อมาพี่เขยของท่าน คือนายเขียน ก็ถูกคำสั่งย้ายให้ไปเป็นปลัดขวา อยู่อำเภอกุดป่องจังหวัดเลย แล้วก็มาโดนข้อหาฆ่าคนตายเช่นกัน ใจเริ่มคิด จิตเริ่มถอย ขนาดเจ้าเมืองยังติดคุก คำถามจึงเกิดขึ้นกับตัวเอง ทำให้จิตใจสับสน ในที่สุดลงเอยไปสู่เส้นทางหนึ่ง จึงตัดสินใจในทันที จากนั้นก็ออกเดินทางไปยังอำเภอกุดป่อง จังหวัดเลย เพื่อบอกกับพี่สาวและพี่เขย วันนั้นเป็นวันหยุดราชการพอดี ทั้งพี่สาวและพี่เขยอยู่กันพร้อมหน้า จึงได้บอกความในใจกับพี่สาวว่า ผมจะกลับไปบวชครับพี่ ตอนนี้ความคิดของผมไม่เหมือนตอนนั้นแล้ว มันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับพี่ ผมรู้สึกเบื่อหน่าย ท้อแท้ในงานราชการ ไม่มีแก่จิตแก่ใจจะทำงานต่อไปอีกแล้ว มีอะไรหรือ ใครแกล้งฟันงั้นหรือ เปล่าครับ ไม่มีใครแกล้ง แต่แรกนั้นผมคิดจะยึดอาชีพรับราชการเป็นเหมือนอย่างพี่ จึงได้มาฝึกงานด้วยความอดทนและขยัน ต่อมาผมเริ่มเปลี่ยนใจก็ตอนที่พี่ทั้งสอง ให้ผมนำปิ่นโตไปให้ท่านเจ้าเมือง นี่ขนาดเป็นเจ้าเมืองยังต้องโทษเพราะหลงในอำนาจ แล้วยังมีเรื่องให้ผมคิดมากมาย เรื่องทั้งหลายเหล่านี้ทำให้ผมได้ข้อคิด และเบื่อหน่ายคลายความยินดีกับราชการ ผมเบื่อ ผมไม่ชอบ ผมจะบวชครับพี่ การเดินทางกลับบ้านบาทอง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครครั้งนี้ของหลวงปู่ไม่มีใครรู้ จู่ๆท่านก็โผล่ขึ้นไปในหมู่บ้าน ญาติพี่น้องรวมทั้งพ่อแม่ดีใจและตกใจพอๆกัน เย็นวันนั้น ญาติพี่น้องมาถามข่าวคราวทั้งเรื่องงานและเรื่องการกลับมาของท่าน ผมตั้งใจจะกลับมาบวชครับ เมื่อได้ทราบความประสงค์ของลูกชายแล้ว โยมพ่อจึงได้ไปปรึกษากับท่านพระอาญาคูดี ที่เป็นเจ้าอาวาสวัดโพนทอง ท่านพระอาญาคูดีท่านบอกว่า นายฝั้นนั้นอายุยังไม่ครบจะบวช อีกปีเดียวจึงจะบวชพระได้ ตอนนี้ให้บวชเณรไปก่อนดีไหมโยม โยมพ่อก็ตกลง วันต่อมาในปีพุทธศักราช 2461 ปีมะเมีย หลวงปู่จึงได้บวชเป็นสามเณร ศึกษาพระธรรมกับพระอาญาคูดี หรือท่านพระครูสกลสมณกิจ การออกบวชของหลวงปู่คราวนี้ โยมย่าของท่านได้ทำนายอนาคตของหลานไว้ว่า ต่อไปในภายภาคหน้า สามเณรฝั้นจะต้องเข้าไปอาศัยอยู่ในดงขมิ้นจนตลอดชีวิต ในระหว่างนั้นจะสร้างแต่ความงาม ความดีอันประเสริฐเลิศล้ำค่า จะเป็นผู้บริสุทธิ์ผ่องใสในศีลธรรม ประชาชนทุกชนชั้นนับตั้งแต่สูงสุดจนต่ำสุด ในทุกเชื้อชาติศาสนา ที่ได้ฟังเทศน์ของท่าน จะบังเกิดความเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง ในปีถัดมา หลวงปู่ได้บวชเป็นพระที่อุโบสถวัดสิทธิบังคมบ้านให้ ตำบลบ้านไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร สังกัดมหานิกาย โดยมีท่านพระครูป้อง ป้องนนตเสน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์นวล เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์สัง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงปู่ได้อยู่จำพรรษาที่วัดสิทธิบังคม เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย จนกระทั่งออกพรรษา จึงกลับมาศึกษาพระธรรมกับพระอาญาคูดี เจ้าอาวาสวัดโพนทอง บ้านบาททอง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร พระอาญาคูดี ท่านเป็นพระนักวิปัสสนากรรมฐาน ดังนั้นจึงมีโอกาสดีที่หลวงปู่จะได้ฝึกกรรมฐานไปด้วย การฝึกกรรมฐานแบบฉบับของพระอาญาคูดี ก็คือการนับลูกประคำจำนวน108เม็ด อย่างเช่นบริกรรมว่า พุทโธ1 พุทโธ2 นับไปเรื่อยๆจนครบจำนวน108เม็ด ก็เท่ากับท่องพุทโธ108ครั้ง โดยการนับลูกประคำภาษาพระเรียกว่าชักลูกประคำ เมื่อนับครบแล้วก็เริ่มต้นนับใหม่อยู่อย่างนั้น จนกว่าจิตจะสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิอย่างแน่วแน่ มีความรู้สึกเบากายเบาใจ พอปรากฏเป็นนิมิตต่างๆอาทิแสงสว่างเป็นต้น ถือว่าได้สมาธิขั้นต้นแล้ว การนับลูกประคำให้นับได้ทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นนั่ง ยืน เดิน และนอน เว้นแต่เวลานอนหลับและเวลาฉันเท่านั้น นอกจากการเจริญภาวนาด้วยวิธีนี้แล้ว ท่านพระอาญาคูดี ท่านยังมีสอนอีกหลายวิธี เพื่อทำให้จิตสงบลงสู่ฐานสมาธิ ธัมโมก็ให้ทำเหมือนกันก็คือ ธัมโม1 ธัมโม2 ไปเรื่อยๆจนครบ108 ครั้ง หรือ108 เม็ดของลูกประคำ แล้วให้ตั้งต้นนับใหม่ในอิริยาบถต่างๆเช่นเดียวกัน สังโฆก็ให้นับสังโฆ1 สังโฆ2 และ3 ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ108 ครั้ง108 เม็ดลูกประคำ แล้วให้ตั้งต้นนับใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเกิดสมาธิ เบากาย เบาใจ เย็นกายเย็นใจ ไม่หวั่นไหว หรือกลัวเกรง หลวงปู่ฝั้น ศึกษาวิปัสสนาอยู่กับพระอาจารย์ครูดีเป็นเวลา2 ปี จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2463 หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ได้นำคณะพระภิกษุสามเณรจำนวนหลายรูป ออกเที่ยวธุดงค์ลุกขมูลมาถึงหมู่บ้านม่วงไข่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร และได้หยุดพักปักกลดอยู่ที่ป่าช้าบ้านม่วงไข่ พระภิกษุสามเณรที่ทราบข่าว ต่างก็เดินทางไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่น มีพระอาญาคูดี พระฟ้านาจาโล พระกูธรรมทินโน ซึ่งท่านทั้งสามมีความเลื่อมใสหลวงปู่มั่นอยู่ก่อนแล้ว เมื่อได้ฟังการแสดงธรรมของหลวงปู่ ยิ่งมีความศรัทธาเลื่อมใสในคำสอนยิ่งขึ้น ในวันนั้น หลวงปู่มั่นท่านได้แสดงธรรมเรื่องการให้ทาน การรักษาศีล ไหว้พระ ฟังธรรม ตลอดจนการเจริญภาวนาว่ามีอานิสงส์มาก ท่านได้ยกตัวอย่างว่า พวกเรายังบวงสรวงนับถือบูชา หอทดออารักษ์ อันเกี่ยวกับพูดผีวิญญาณ พระภูมิเจ้าที่ ผีสางนางไม้ เคารพนับถือเอามาเป็นที่พึ่งตามความเข้าใจผิดของพวกเรา โดยพากันปักใจเชื่อว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดช ดลบันดาลและปกป้องคุ้มครองพยันอันตรายต่างๆได้จริง การที่พวกเรานำสัตว์สองเท้าสี่เท้า มีวัว ควาย หมู เป็ด สุรายาดอง ของมึนเมา เอามาทำพิธีเซ่นสรวง บวงสรวงเทวดา ปีศาจ ภูตผี วิญญาณ พระภูมิเจ้าที่ เทวาอารักษ์ สิ่งเหล่านี้มาช่วยอะไรเราได้ มีแต่จะมาก่อกวนกินกับพวกเราเรื่อยไป ในปีหนึ่งๆก็ต้องเสียวัวเสียควายและหมู เป็ดไก่ให้มันทุกปี ด้วยเหตุนี้ท่านจึงให้เลิกนับถือ แล้วหันมานับถือพระธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่พาสาวก อุบาสก อุบาสิกา ประพฤติปฏิบัติมา การไหว้พระรักษาศีล ให้ทาน การทำบุญกุศลจึงมีอานิสงส์มาก นอกจากนี้หลวงปู่มั่นท่านยังได้ยกเอาคุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม และคุณของพระอริยสงฆ์ขึ้นมาเทศให้ชาวบ้านม่วงไข่ได้ฟังกันอย่างน่าเลื่อมใสยิ่ง จนทำให้พระอาญาคูดี พระฝั้น พระกู่ ที่นั่งฟังท่านแสดงธรรมจบลง แล้วเกิดปลื้มปิติ จึงได้พากันเข้ากราบนมัสการ ถวายตัวเป็นศิษย์ด้วยความเลื่อมใส พร้อมกับรับเอาข้อวัดปฏิบัติ การถือธุดงควัตรโดยเคร่งครัด และได้ขอติดตามคณะหลวงปู่มั่นไปด้วย แต่เนื่องจากพระที่เป็นศิษย์ใหม่ทั้ง3องค์ได้เตรียมบริขารออกธุดงค์ไม่ทัน หลวงปู่ท่านก็คอยไม่ได้ จึงได้ออกเดินทางล่วงหน้าไปก่อน พระอาญาคูดี พระฝั้น พระกู่ เมื่อเตรียมอัฐบริขารพร้อมแล้ว จึงได้รีบเดินทางตามคณะกองทัพธรรมของหลวงปู่มั่น แต่ก็ผิดหวังกลับมา เนื่องจากหลวงปู่มั่นท่านได้พาคณะศิษย์ข้ามฝั่งโขงไปประเทศลาวแล้ว ยากที่จะตามได้ทัน จากวันที่พระอาญาคูดี พระฝั้น พระกู่ ได้ถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2463 จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2466 รวมเวลานานถึง 3 ปี ซึ่งในช่วงนั้น พระอาญาคูดีรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง บ้านม่วงไข่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร พระฝั้น พระกู ต่างก็อยู่ศึกษาข้อธรรมต่างๆ จากอาญาคูดีที่วัดโพชัยต่อไป จนกระทั่งได้พบกับศิษย์เอกท่านหนึ่งของหลวงปู่มั่น คือหลวงปู่ดูลย์อตุโล พระอาจารย์ศรีทา พระอาจารย์บุญ พระอาจารย์หนู พระอาจารย์สิงห์ ได้เดินทางออกจากวัดสุปัตนาราม จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อท่องเที่ยวธุดงค์ติดตามหาพระอาจารย์มั่น ไปจนถึงวัดท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ ช่วงนั้นเป็นฤดูกาลเข้าพรรษาพอดี จึงเดินทางต่อไปไม่ได้ ชาวบ้านท่าคันโทจึงได้สร้างที่พักชั่วคราว ให้อยู่จำพรรษาในป่า จนกระทั่งออกพรรษาแล้ว พระทั้งห้ารูปต่างก็แยกย้ายออกท่องเที่ยวธุดงค์ไปคนละแห่ง แต่ได้นัดพบกันที่สำนักพระอาจารย์มั่นเป็นเป้าหมายสุดท้าย หลวงปู่ดูลแยกไปกับพระอาจารย์สิงห์ ต่อมาได้แยกทางกันท่องเที่ยวธุดงค์ไปคนละทาง แต่มีจุดหมายที่เดียวกัน คือสำนักพระอาจารย์ใหญ่ ต่อมาหลวงปู่ดูลได้ไปตามทันพระอาจารย์มั่นที่บ้านตาลเนิง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ท่านได้อยู่ฟังเทศน์และศึกษาข้อวัดและการปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ใหญ่อยู่ระยะหนึ่ง จึงได้กราบลาออกปฏิบัติธุดงค์กรรมฐานต่อไป หลวงปู่ดูลย์อตุโล ธุดงควัตรมาถึงบ้านกุดก้อม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร พอดีถึงเวลาเข้าพรรษา คณะศรัทธาญาติโยมบ้านกุดก้อม จึงได้ร่วมใจกัน จัดเสนาสนะที่พักชั่วคราว ให้เป็นที่พักจำพรรษาในป่า ที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านพอสมควร ต่อมาสามเณรน้อยที่ติดตามหลวงปู่ดูล เกิดล้มป่วยเป็นไข้มาลาเรียอย่างรุนแรง และได้มรณภาพอย่างน่าสงสาร หลวงปู่ดูลอยู่เพียงลำพัง ไม่มีใครคอยรับใช้ถวายข้าวปลาอาหารให้ฉัน พระอาญาคูดีทราบข่าว จึงได้ไปกราบอาราธนาหลวงปู่ดูลไปพักจำพรรษาที่โบสถ์วัดโพชัยบ้านม่วงไข่ ซึ่งเวลานั้นมีพระภิกษุที่ใฝ่ในการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังนั้นอยู่3 รูป คือพระอาญาคูดีที่ทำหน้าที่แทนเจ้าอาวาส พระฟั่น พระกู่ เมื่อท่านหลวงปู่ดูลเข้ามาจำพรรษาในโบสถ์เพียงลำพัง ท่านได้ยึดเอาเส้นทางการปฏิบัติของพระอาจารย์ใหญ่ คือพระอาจารย์มั่น มาถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด การออกบิณฑบาตทุกเช้า ซึ่งถือเป็นกิจของสงฆ์ที่ต้องประพฤติปฏิบัติ ยกเว้นเมื่ออาพาธเท่านั้น ตลอดจนการเดินจงกรม การทำสมาธิอย่างต่อเนื่อง ในทุกอิริยาบถมีความสำรวม การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างอันดีและงดงามของหลวงปู่ดูล เมื่อพระสามเณรในวัดถามถึงข้อวัดปฏิบัติเหล่านั้นเพื่ออะไร หลวงปู่ดูลท่านได้อธิบายอย่างมีเหตุผลให้เห็นอย่างแจ่มแจ้ง เน้นถึงภารกิจสำคัญของพระภิกษุและสามเณร ที่เป็นพุทธบุตร ได้ชื่อว่าเป็นผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร คือการเวียนว่ายตายเกิด จึงได้ละความเป็นฆราวาสวิสัยออกมาบวช ในบวรพุทธศาสนา ว่ามีหน้าที่โดยตรงอย่างไรบ้าง หลวงปู่ท่านมีเมตตา อธิบายถึงข้อธรรมอย่างไม่ติดขัด ตลอดจนแนวทางการปฏิบัติธุดงควัตรอย่างชัดเจนและแจ่มแจ้ง ด้วยถ้อยคำเนื้อหาที่ครบถ้วนสมบูรณ์ และมีความหมายอย่างลึกซึ้ง เข้าถึงแก่นของผู้ได้รับฟังเทศน์ของหลวงปู่ดูล มีเหตุผลและน่าเลื่อมใส เมื่อพระธรรมได้ซึมลึกเข้าไปในใจ จึงพร้อมใจกันถวายตนขอเป็นศิษย์ และขอเจริญตามปฏิปทาของหลวงปู่ดูลทั้งหมดทั้งวัด ทั้งพระอาญาคูดีด้วย ปรากฏการณ์มหัศจรรย์เช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนับตั้งแต่ก่อตั้งวัดมา เมื่อออกพรรษา อันเป็นเวลาที่หลวงปู่ดูลออกจาริกธุดงค์ตามที่เคยปฏิบัติมาทุกๆปี นั่นคือหาสถานที่เหมาะสมในการภาวนาไปเรื่อยๆ ไม่ติดบุคคลและสถานที่ การออกท่องเที่ยวธุดงค์กรรมฐานของหลวงปู่คราวนั้น ได้สร้างปรากฏการณ์ขึ้นอย่างไม่มีใครหรือผู้ใดคิดมาก่อน ที่พระภิกษุสงฆ์สามเณร อยู่จำพรรษาในวัดทุกรูปทุกองค์ ไม่เว้นแม้แต่พระอาญาคูดี พระฝั้น พระกู และพระภิกษุสามเณรอื่นๆ ต่างพากันละทิ้งวัด ออกจาริกธุดงค์ติดตามหลวงปู่ดูลไปหมดวัด ในการต่อมา หลวงปู่ดูลได้นำพระภิกษุสามเณรตามไปทันหลวงปู่มั่น ผู้เป็นพระอาจารย์ใหญ่ที่บ้านตาลโกน ตำบลตาลเนิ่ง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร จึงนำพระเณรที่ติดตามออกปฏิบัติธรรม เข้าถวายตัวเป็นศิษย์ต่อองค์หลวงปู่มั่นทั้งหมด การได้กราบนมัสการหลวงปู่มั่นอีกคราวนี้ พระฝั้นอาจาโรจึงไม่ยอมหนีไปไหนอีก คอยติดตามและศึกษาปฏิบัติภาวนา จนกระทั่งหลวงปู่มั่นผู้เป็นพระอาจารย์ใหญ่ มองเห็นว่ามีจิตใจแกร่งกล้า และมีอุบายที่พอเอาตัวรอดได้แล้ว ท่านจึงชี้มรรควิธีและก้าวสู่ผลอันประเสริฐที่ตามมา นู่นภูเขาที่นั่นคือที่สงบ มีน้ำสะอาด เป็นสถานที่ปลอดจากการรบกวน ไปเถอะท่านฝั้น ไปคนเดียวนั่นแหละ จะได้กำลังจิต จะได้ฝึกจิตให้มีความกล้าหาญ ให้เป็นนักสู้เพื่อเอาชนะกับกิเลสตัณหา สัญญาพยามารที่มีสันดานบาปหยาบช้าทารุณ ก่อกวนจิตใจให้หมกมุ่นลุ่มหลงอยู่ใต้อำนาจของมัน ไปองค์เดียว เที่ยวอยู่วิเวกประกอบความเพียรเจริญสติ สมาธิ ปัญญา ศรัทธา วิริยะ อันเป็นพลังกำลังใจให้เข้มแข็ง จะได้มีกำลังกล้าหาญ องอาจ ชาญชัย ขับไล่พญามาร พร้อมกับลูกหลานเสนาอมาตย์ให้พังพินาศขาดสูญไป จิตใจจะได้มาซึ่งความสงบสุขอย่างยิ่ง หมดจด สงบ ระงับดับจากสิ่งก่อกวนอย่างนี้แล ต่อไปนี้เราจะต้องเป็น เราจะต้องปฏิบัติอย่างจริงจัง ด้วยชีวิตเป็นเดิมพัน และเป็นเครื่องประกันการปฏิบัติ เพื่อให้ได้ถึงอรรถถึงธรรม และด้วยความเพียรพยายามอย่างถูกต้อง ตามทางพระอริยะที่ท่านได้ดำเนินมาก่อน